สวัสดีครับ คุณผู้ชมและคุณผู้ฟังครับ ต้อนรับสู่รายการ innovative wisdom ครับสารสาระความรู้เรื่องราวดีๆนะครับจากคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ วันศุกร์เป็นเรื่องของการตลาดนะครับ โดยวันนี้ผมเอกก์ ภทรธนกุลครับนำเรื่องของการตลาดมาฝากกันในช่วงปีใหม่นี้นะครับ ในช่วงปีใหม่ที่หันไปถามใครใครก็งง หันไปถามใครใครก็ เดือดร้อนใจ หันไปถามใครใครก็รู้สึก ตกใจแล้วก็ตื่นเต้นมากเป็นพิเศษ ต้องยอมรับว่าเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงปลายปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปีนั้นเนี่ยได้ ทำให้คนที่ทำธุรกิจและคนที่อยู่ในแวดวงเศรษฐกิจนะครับตกใจ การตลาดเองก็ตกใจนะครับ คือเรารู้ว่าเวฟสองน่าจะมาสักวันหนึ่ง แต่พอเจอเข้ามาจริงๆ เราก็ตกใจว่า มันใหญ่กว่าที่เราคิด ครับ ก็เห็นว่าสมัยก่อนเนี่ยขึ้นวันละหลักสิบนี่เราตกใจแล้วนะครับ บางวันไม่มีบางวันหนึ่งบางวันห้าบางวันแปดบางวันเก้านะครับ เราก็กลัวว่าจะถึงหลักสิบรู้ตัวอีกทีเนี่ยนะครับกระโดดจากหลักสิบขึ้นมาเป็นหลักร้อยและหลักหลายร้อยสำหรับการที่เรากลัวกันก็คือการติดโควิดในประเทศนะครับ ไม่ใช่แค่การติดโควิด สิบเก้า ที่มาจากต่างประเทศเท่านั้น วันนี้เราเจอการติดในประเทศจนบางวันเห็นตัวเลขแล้วตกใจนะครับ แล้วก็เห็นบางพื้นที่ก็ต้องให้กำลังใจจริงๆครับ แล้วก็หลายจังหวัดตามที่ท่านได้ยินข่าวอยู่ก็คือตอนนี้ประกาศเป็นเขตพื้นที่สีแดงเรียบร้อยแล้ว แล้วพอเป็นเขตพื้นที่สีแดงปั๊บเนี่ยก็จะมีกฎเกณฑ์กฎระเบียบต่างๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ที่ควบคุมอย่างมากมายอยู่หลายจังหวัดตอนนี้จะเข้าจะออกจังหวัดก็ต้องมีการแจ้งให้หน่วยงานของรัฐทราบก่อนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ เราตกใจเพราะว่ามันเร็วเหลือเกิน ถ้าย้อนเวลากลับไปวันที่ยี่สิบเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับยังไม่ได้มีปรากฏการณ์อย่างนี้ เลยนะครับ ย้อนเวลาไปไปประมาณ สองถึงสาม สัปดาห์ แต่พอผ่านมาปั๊บเนี่ยเราตกใจกับตัวเลขที่เกิดขึ้น ในความตกใจครั้งนี้ในแง่ของธุรกิจเศรษฐกิจมีความแตกต่างกว่าครั้งที่แล้ว ครับ โดยที่การแตกต่าง กว่าครั้งที่แล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าเรา มีอย่างหนึ่งซึ่งมีคนหลายคนมาถามมากว่า ผมเห็นอะไรที่แตกต่างในมุมการตลาด ผมบอกว่าครั้งที่แล้วมีความสนุก ปะปนอยู่ ครั้งนี้ไม่มีความสนุกปะปนอยู่เลยครับหมายความว่าอย่างไร หมายความว่า คราวที่แล้วถ้าท่านจำได้นะครับ ก็จะมีเรื่องของ จุฬามาร์เก็ตเพลสธรรมศาสตร์และการฝากร้าน เราได้เห็นการที่คนนั่งอยู่ที่บ้านทำอาหารขายทำแพคเกจจิ้งสวยๆไลฟ์คนที่ไม่เคยไลฟ์ก็ไลฟ์ก็สนุกสนานกันใหญ่เลยนะครับมันมีความสนุกปะปนอยู่กับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แล้วก็บอกว่าโอ้คนไทยนี้ดีมากเลย เพราะว่าเปลี่ยนความเดือดร้อนใจให้กลายเป็นความสนุกสนานซะจนได้ครับแล้วก็หลายคนก็รู้สึกว่าสนุกกับการทำธุรกิจออนไลน์ ครับแล้วก็ได้ซื้อของออนไลน์ได้ใช้ดีลต่างๆบนออนไลน์ รอบนี้ถ้าท่านสังเกตดีๆความสนุกที่เคยเจือปนมาตอนนี้ไม่มีเลย เงียบหมด ไม่มีใครเดือดร้อนใจกับการที่ออกมาทำ marketplace ใหม่ๆ สนุกกับการซื้อของขายของออนไลน์ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าครั้งนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องธรรมดา หนึ่งคือรุนแรง อย่างที่สองคือสายป่านเราคราวที่แล้วเนี่ยมันยังแน่นอยู่ คือยังมีสตังค์อยู่ในกระเป๋าพอสมควร ครั้งนี้เนี่ยสตังค์ในกระเป๋ามันร่อยหรอมาก จนบางทีสายป่านมันแทบจะขาดอยู่แล้ว ถ้ามัวแต่ไปเล่นสนุกแล้วก็เดี๋ยวสายป่านขาดแน่เลย แล้วไม่รู้ว่ารอบนี้จะยาวนานไปถึงเมื่อไหร่นะครับ เราก็จะได้เห็นการประเมินทางฝั่งของแพทย์ว่าทางฝั่งแพทย์เองเนี่ยท่านก็บอกว่าต้องใช้เวลากี่สัปดาห์บ้าง ใช้เวลากี่เดือนบ้างนะครับ ต้องรอบางท่านก็บอกว่ารอไปจนมีวัคซีนแล้ววัคซีนมาก็ไม่รู้ว่าจะไปต่อได้มากน้อยยังไง เพราะว่ามันกลายพันธุ์ไปแล้วแค่ไหนอะไรอย่างไร เรื่องพวกนี้เกิดสิ่งหนึ่งทางเศรษฐกิจธุรกิจมากเลย เราเรียกสิ่งนั้นว่า uncertainty uncertainty เนี่ยคือความไม่แน่นอน ไม่ใช่ระดับความเสี่ยง ความเสี่ยงคือ risk risk ยังพอวัดได้ uncertainty เนี่ยคืออยู่ดีก็ pop up ขึ้นมาหลายร้อยคน เกือบพันคนบางวันเนี่ยเราคิดว่ามันเกินที่จะคาดการณ์ได้ แล้วทำให้เราตกใจนะครับ พฤติกรรมของผู้บริโภคต่างๆ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรุนแรงแล้วก็รวดเร็ว วันนี้ก็เลยถือโอกาสเกริ่นนำแบบนี้เพื่อจะโยงเข้าสู่เรื่องราวของผู้บริโภคที่น่าสนใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ว่ามันมีเทรนด์อะไรที่เป็นเรื่องสำคัญสำคัญเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค อะไรมีความเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกับการทำธุรกิจของท่าน และเราจะต้องเตรียมตัวเตรียมการยังไงกันบ้างกับลูกค้าแล้วก็ผู้บริโภคที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับ วันนี้ก็คงจะคุยกันด้วยประเด็นประมาณนี้นะครับ เอ่อ คุยกับท่านเนี่ยในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาจะเห็นว่าถ้าท่านดูใน cu radio บนเว็บไซต์ของเราหรือท่านดูอยู่ใน Facebook YouTube ท่านจะเห็นว่าผู้จัดรายการแต่ละคนเนี่ยหน้าเนี่ยรอยยิ้มจะน้อยลงเรื่อยๆนะครับสาเหตุอย่างหนึ่งก็คือว่ามันก็ยิ้มไม่ค่อยจะไหวเหมือนกัน เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงรุนแรงรวดเร็วเราเป็นห่วงนะครับในเรื่องของการทำธุรกิจการดำเนินการด้านเศรษฐกิจต่างๆ วันนี้เนี่ยเรากำลังจะเห็นอะไรที่เปลี่ยนแปลงในอีกรอบหนึ่งครับคงจะได้คุยกับท่านในหลายเทปและคุยกันยาวๆ แต่ว่าวันนี้เราแตะกันเรื่องของลูกค้าก่อนนะครับ มีคำศัพท์หลายคำที่นำมาฝากท่านสำหรับวันนี้ดังต่อไปนี้ อย่างแรกที่ท่านจะได้เจอสำหรับลูกค้าและผู้บริโภคในยุคที่จะเปลี่ยนแปลงไปนี้นะครับ เราเรียกลูกค้ากลุ่มนี้ว่า MINDsumer MINDsumer นะครับ Mind คำนี้ไม่ได้หมายความเรื่องว่าเป็นของฉันไม่ใช่ M I N E นะครับ เป็น M I N D Mind ก็คือจะมีความระมัดระวัง เราจะเจอลูกค้าคือ mind the gap please mind the gap คือระวัง ช่องว่างนะครับที่อยู่ต่อหน้าท่านเดี๋ยวจะเดินสะดุดอย่างเงี้ยคือ mind mind คำนี้คือ MINDsumer MINDsumer คือลูกค้าที่จะมีความระมัดระวังมากเป็นพิเศษ เขาจะคิดเยอะในการจับจ่ายใช้สอย เขาจะใช้อารมณ์น้อยลงในการจับจ่ายใช้สอยครับแล้วมากกว่านั้นคืออะไรที่เป็นกลเม็ดเคล็ดลับทางการตลาดบีบให้ลูกค้าซื้อ จะมีคนมาสะกิดเตือนลูกค้าบอกว่าอย่าระวัง มันอาจจะเป็นอันตรายต่อกระเป๋าและเรื่องของธุรกิจเศรษฐกิจในชีวิตของท่านได้นะครับ วันนี้เราทำอย่างนี้กันเยอะมาก คนที่สะกิดเตือนเนี่ยบางทีเป็นเพื่อนเขา ซื้อของแพงๆมาปั๊บเนี่ยอยู่บนออนไลน์เพื่อนก็เริ่มสะกิดเตือนเอ๊ะ เธอซื้อกระเป๋านี้แพงเกินไประวังนะเดี๋ยวชักหน้าไม่ถึงหลังเดี๋ยวเดือนนี้เดือนหน้าเดี๋ยวสุดท้ายแล้วโบนัสไม่มีเธอจะจ่ายเงินกระเป๋าแพงๆนาฬิกาแพงๆอย่างนี้ยังไงนะครับพวกนี้เนี่ยมันมีการเตือนกันพอยิ่งเตือนกันมากขึ้นลูกค้าภาพรวมเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ ระมัดระวังในการใช้จ่ายมากขึ้นคิดเยอะขึ้น ใช้ emotion ในการซื้อ น้อยลงสมัยก่อนใช้ emotion เยอะมากโหสวยมากเลยเดินผ่านสามรอบถ้าฉันเดินผ่านสามรอบแล้ว มันยัง มองวางตาไม่ได้เนี่ยต้องซื้อแหละเพราะว่าฉันชอบ ใน อนาคตอันใกล้นี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเดินสิบรอบบางทียังไม่เลือกที่จะซื้อเลยสวยก็สวยเตะตาอย่างมากมายแต่ว่าคิดแล้วคิดไปคิดมาอ๋อที่บ้านมีกระเป๋าอยู่แล้วกระเป๋าเก่ายังไม่พังเลยอย่าเพิ่งซื้อก็แล้วกันให้คนที่เป็นพนักงานขายมาช่วยดึงดูดใจพูดคุยพยายามทำให้อยากตัดสินใจซื้อแค่ไหนก็ยังไม่ตัดสินใจสักทีนะครับท้ายที่สุดก็คือว่า ลูกค้าจะหาเหตุผลเก่งมากที่จะซื้อน้อยลง แล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำธุรกิจและการตลาดจึงยากขึ้นนะครับและรูปแบบการคิดจะเปลี่ยนไป ต้องใช้พลังมากขึ้นในการดึงดูดใจให้ลูกค้าซื้ออันนี้เตรียมการเอาไว้เลย มากกว่านั้นคือ อย่าใช้แค่ emotion สมัยก่อนเนี่ยก็จะใช้อารมณ์ นำโอ้ยเพื่อนพี่ยังซื้อเลยพี่ไม่ซื้อหรอโอ้โหพี่แต่งตัวสวยขนาดนี้ถ้าถือกระเป๋าไปคู่กับเสื้อผ้าที่พี่ใส่นะโอ้มันจะสวยมากเลย มีวิธีการร้อยแปดพันประการที่นักการตลาดจะพยายามดึงดูดใจให้ลูกค้าซื้อโดยใช้อารมณ์ความรู้สึกต่อไปเนี่ยนักการตลาดต้องใช้ ฟังก์ชันหรือเหตุผลในการเล่า ครับออกกระเป๋านี้ยิ่งซื้อพี่ใช้ดีๆอย่าทำให้เป็นรอยยิ่งเก็บนานยิ่งแพงขายต่อราคาสูงกว่าเดิมถ้าไม่ซื้อตอนนี้ในอนาคตจะราคาเท่าไหร่ อย่าพี่อย่ามองนาฬิกาเรือนนี้เป็นนาฬิกาต้องมองเป็นการลงทุน ดีกว่าไปฝากแบงค์เทียบเลยพี่ว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่กับนาฬิกาเนี่ยราคามันจะแพงขึ้นเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นฟังก์ชันเยอะมากมากกว่าอารมณ์ emotion ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆและท่านต้องเตรียมการก็คือลูกค้าจะเป็น MINDsumer คือลูกค้าที่คิดเยอะ ตัดสินใจยาก ซื้อยากขึ้น ในช่วงที่จะถึงนี้นะครับนั่นคือเรื่องที่หนึ่ง กลุ่มที่สองที่ท่านจะเจอก็คือท่านจะเจอ DEALsumer D E A L Deal DEALsumer Deal คำนี้เนี่ยก็แปลว่า โปรโมชั่นดีๆนะครับ โอ้รถคันนี้มีดีลเจ๋งๆ อาหารมื้อนี้ได้ดีลพิเศษ ครับโปรโมชั่น จากซื้อหนึ่งแถมหนึ่งกลายเป็นซื้อหนึ่งแถมสองโอ้ดีลนี้ชอบมากคำว่าดีลในที่นี้หมายถึงแบบนี้ครับก็คือเป็นสิทธิประโยชน์สิทธิพิเศษที่มอบให้กับลูกค้า ครับสมัยก่อนมันมองจากมุมของบริษัทมอบให้ลูกค้าต่อไปท่านจะเจอลูกค้าที่วันๆหาแต่ดีล คือถ้าไม่มีลดราคาไม่ซื้อถ้าไม่มีของแถมไม่ซื้อถ้าไม่มีโปรโมชั่นและต้องเป็นโปรโมชั่นที่รุนแรงนะครับและไม่เคยมีมาก่อน ถ้าสมมุติว่าทำแบบนั้นจึงจะซื้อถ้าไม่ซื้อจะไปหาที่อื่นแล้วคู่แข่งก็จะให้ดีลพิเศษนะครับโรงแรมเนี่ยถูก DEALsumer เล่นงานมาในช่วงที่ผ่านมาจนไปติดกับ DEALsumer เยอะมากเช่นบางโรงแรมเนี่ยเคยตั้งราคาห้องไว้ ห้าถึงหกพัน บาทต่อคืน ในช่วงที่ผ่านมาปรากฏว่าไปเจอว่ามีลูกค้าที่พร้อมจะจ่ายและพร้อมจะมานอนล่ะแต่ว่า ห้าพัน บาทนี่เขาไม่จ่ายนะเขาจะจ่ายในราคาไม่ถึงพัน โรงแรมก็ไม่มีทางเลือกนะครับก็ใช้รูปแบบของ staycation ก็คือมาอยู่แล้วก็ราคาถูกคือ เหมือนกับ vacation stay ก็คือมาพัก vacation ก็คือพักแล้วก็ต้องสบายใจเหมือนวันหยุดเพราะ vacation แปลว่าวันหยุดงั้น staycation คืออยู่ยาวๆจากเดิมเนี่ย ห้าพัน บาทต่อคืน เช็คอินบ่ายสองเช็คเอาท์ก่อนเที่ยงครับ staycation ต้องอยู่ยาวๆเพราะฉะนั้นเนี่ยให้อยู่ตั้งให้มาเช็คอินตั้งแต่แปดโมงเช้า และอยู่ไปข้ามคืนและเช็คเอาท์สองทุ่มอีกวันหนึ่งคือจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่วันเดียวแล้วมันสองวัน แต่ราคาเหลือแค่พันเดียวเพราะลูกค้าไม่อยากจ่ายอะไรเกินกว่าพันจาก ห้าพัน เหลือพันเดียวแถมนอนได้อีกสองวันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือลูกค้าจำนวนมากที่ชอบดีลใหม่ๆแบบนี้ก็จะวิ่งเข้าไปซื้อพอซื้อปั๊บก็รู้สึกว่าเออสุดท้ายลูกค้าก็กลับมาบ้างบางส่วนสนุกกับการทำดีลแบบนี้ท้ายที่สุดเริ่มมีดีลใหม่จากพันหนึ่งเหลือแปดร้อยจากแปดร้อยเหลือเจ็ดร้อยจากเจ็ดร้อยเนี่ยบางทีลงจากนี้ไม่ได้แล้วแถมอาหารกลางวันไปอีกมื้อนึงสุดท้ายมาตกใจว่ากำไรไม่ค่อยมี เพราะไปติดกับ DEALsumer แล้วลูกค้าเองก็สนุกกับการเล่นแบบนี้นะครับลูกค้ากลุ่มหนึ่งก็จะวิ่งหาดีลยิ่งวิ่งหามากเท่าไหร่ทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยยิ่งตื่นเต้นตกใจแล้ววิ่งตามลูกค้ามากแค่นั้นท้ายที่สุดเนี่ยแบรนด์เสีย แต่ถามว่าทำได้ไหมในระยะสั้นบางทีต้องทำเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องอยู่ต่อให้ได้แต่ท่านต้องระมัดระวังว่าเราไม่สามารถจับลูกค้าที่เป็น DEALsumer อย่างเดียวได้ นี่มาสะกิดใจเลยนะครับเพราะหลายคนเนี่ยสนุกกับการที่พอจะขายได้จากเดิมขายไม่ได้เลยเนี่ยแล้วพอทำดีลแรงๆปั๊บปรากฏขายได้ขายได้ปั๊บถูกใจเอาอีกเอาอีกทำไปทำมาท้ายที่สุดแล้วเนี่ยสายตาแทนที่จะดูแลธุรกิจปกติไปดูแลเรื่องของการออกดีลใหม่ๆตลอดเวลา ซึ่งทำให้ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยท่านจะได้ลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่งไปเลยแล้วมากกว่านั้นคือแบรนด์ท่านจะเสียมหาศาลในระยะยาวระยะสั้นยังพอทำไหวในระยะยาวอันตรายมากก็เลยต้องฝากชื่อที่สองนี้ไว้ว่าลูกค้าจะเป็น DEALsumer มากขึ้น คำถามคือ ท่านจะบริหารจัดการ DEALsumer อย่างไรในขณะที่ท่านต้อง balance ให้แบรนด์ของท่านเนี่ยยังแข็งแกร่งและดูแลแบรนด์ของตัวเองได้อยู่ด้วยโอ้เรื่องนี้ยากมากนะครับแล้วเป็นเป็น กรณีใหม่ที่นักการตลาดต้องเดือดร้อนใจ สมัยก่อนเนี่ยมุกพวกนี้ทำอย่างไร สิ่งที่ทำคือก็ ทำในระยะสั้น แล้วก็เลิก Midnight Sale Mid Year Sale ครับทำพวกนี้ปั๊บทำแล้วก็เลิก ครึ่งปีทำครั้งหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยท่านจะเห็นว่าหลาย ๆ องค์กรทำทุกเดือนเลยนะครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สี่ สี่ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง พวกนี้ ทำการตลาดดูแล DEALsumer อยู่เยอะมาก อันตรายเหมือนกัน สมัยก่อนเนี่ย ถ้าไม่ทำรูปแบบของการตั้งกำหนดระยะเวลาแล้วจบก็จะทำการออก Fighting Brand บางแบรนด์เนี่ยบอกว่าโอ้โหเอาแบรนด์แม่ลงไปขายราคาถูกทำดีลเยอะแยะมากมายไม่ไหว ก็เลยออก Fighting Brand คำถามคือยุคนี้ทำได้ไหมก็ยังพอทำได้อยู่นะครับไม่จำเป็นต้องใช้การลดราคาหรือการให้โปรโมชั่นอย่างรุนแรงเสมอไปบางทีเนี่ยเราสามารถออกแบรนด์ใหม่ที่เราเรียกว่า Fighting Brand เพื่อมาสู้ในตลาด ได้เพื่อยังคงคุณภาพและ คุณค่านะครับของแบรนด์แม่อยู่ก็สามารถทำได้มันมีทางเลือกหลากหลายนะครับแต่ลูกค้าเป็น DEALsumer มากขึ้นบางองค์กรไม่เคยทำสิ่งเหล่านี้เลยนะครับลดราคาทำดีลในอีกมุมหนึ่งคือท่านก็อาจจะต้องคิดเรื่องพวกนี้เหมือนกันว่าท่านจะเตรียมการอย่างไรเพราะ DEALsumer เยอะมากขึ้นเรื่อยๆนี่คือกลุ่มที่สองที่ต้องมาคุยกับท่านชัดเจนนะครับ กลุ่มแรกว่ายากแล้วกลุ่มที่สอง ก็ยิ่งยากเข้าไปใหญ่ ครับนอกจาก MINDsumer ยังเจอ DEALsumer กลุ่มที่สามเนี่ยเราเรียกว่า Prosumer จริงๆแล้วคำคำนี้เนี่ยมาสักยาวนานแล้วนะครับ Prosumer มาจากสองคำเอามาผสมกันคำแรกคือคำว่า producer คือผลิต consumer แปลว่า บริโภคผู้บริโภคก็เอา producer กับ consumer มาผสม สุดท้ายออกมาเป็น prosumer prosumer คือเป็นลูกค้าที่ไม่ได้ซื้อของเอามาบริโภคอุปโภคอย่างเดียวแต่ว่าทำหน้าที่ผู้ผลิตบางประเภทด้วย อันนี้เขาทำกัน ก็ทำให้ บริษัทในสมัยก่อนเนี่ยก็ต้องมองลูกค้าในมุมหนึ่งคือเป็นกลุ่มเป้าหมายอีกมุมหนึ่งคือต้องระมัดระวังว่าเขาจะทำอะไรเองได้บ้างเผลอๆเขาจะกลายเป็นคู่แข่งโดยไม่รู้ตัวยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อนเนี่ยร้านตัดผมอาจจะไม่ได้มองลูกค้าเป็นคู่แข่งก็มองลูกค้าเป็นลูกค้า แต่ลูกค้าเริ่มตัดผมเองเป็นคุณพ่อคุณแม่บางคนซื้อปัตตาเลี่ยนไว้ที่บ้านซื้อชุดกรรไกร มีผ้ากันเปื้อนทุกอย่างเรียบร้อยแล้วตัดผมลูกเองที่บ้านคุยกับลูกไปตัดผมไปคุยกับลูกไปตัดผมไปเพราะรู้ว่าเอาลูกไปที่ร้านตัดผมเนี่ยลูกไม่ชอบคันร้องไห้พ่อแม่คุยไปตัดผมไปได้สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยแล้วก็มากกว่านั้นก็คือก็ลดค่าใช้จ่ายในในบ้านลงไปด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออ้าวลูกค้าของร้านตัดผมเด็กก็จะน้อยลงถูกป่ะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย PROsumer เนี่ยกลายเป็นคู่แข่งโดยอัตโนมัติในยุคโควิด สิบเก้า นี้ PROsumer จะเยอะขึ้น เพราะถูกบังคับไงครับ อยู่บ้านมากขึ้น สิ่งที่ทำคือทำอาหารไม่เป็นก็เริ่มหัดทำอาหาร ถ้าทำอาหารทำไปทำมาเริ่มทำเก่งกว่าร้านแฮะเริ่มขายทีนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าเดิมกลายเป็นคู่แข่งเฉยเลย ครับ อย่างที่บอกไปตัดผมไม่เคยเป็นเลยนะครับ หลังๆคุณผู้ชายเนี่ยตัดง่าย คุณผู้หญิงเองหลายคนก็ไม่เคยตัดผมเองก็ตัดผมเองได้ สมัยก่อนคุณผู้หญิงจำนวนมากเนี่ยไม่สระผมเองด้วย รำคาญใจ กระบวนการมันยากผมแห้งช้า วันนี้เนี่ยคือไม่อยากไปร้านทำผมไม่อยากไปร้านเสริมสวย ไม่อยากเจอคนเยอะๆก็เริ่มสระผมเองสระเองสระไปสระมาทุกวันเริ่มชินไดเองสุดท้ายสบายใจ ไม่ต้องทำผม ไม่ต้องเสียสตางค์เยอะ ไม่ต้องเสียเวลาต่อแถว ไม่ต้องกลัวความเสี่ยงท้ายที่สุดเนี่ยลูกค้ากลายเป็นโปรดิวเซอร์พอเป็นโปรดิวเซอร์ปั๊บสิ่งที่ตามมาคือท่านเจอคู่แข่งใหม่ที่ชื่อว่าลูกค้า แนวคิดนี้ต้องระมัดระวังให้ดี และท่านต้องคิดว่าทำยังไงดี นะครับเพราะว่าลูกค้าจะเป็น prosumer มากขึ้นคำว่า prosumer ในปัจจุบันมีการพัฒนาตัวเองมากขึ้น นอกจากทำหน้าที่ผลิตสินค้าและบริการมาแข่งกับท่านแล้ว บางทีเขามีหน้าที่ผลิตคอนเทนต์ ออกมาเพื่อที่จะดูแล ชีวิตของเขาและให้ข้อมูลคนอื่น ที่เราเรียกว่า influencer influencer ที่บอกว่ามีตั้งแต่ macro micro nano influencer ที่เราคุยกันอยู่ในรายการบ่อยๆเนี่ยครับก็เป็นการแปลงกายของ prosumer นี่แหละคือจากเดิมทำหน้าที่บริโภคอย่างเดียว ตอนหลังนอกจากบริโภคแล้วเนี่ยยังสามารถคิดคอนเทนต์เล่าเรื่องราวนะครับขายของหรือเอาของของเราถ้าไม่ชอบก็เอาไปบ่นผ่านออนไลน์ได้ซะด้วยทำให้เกิดผลกระทบกับสินค้าและบริการของเรานั้นคำว่า prosumer จึงเป็นคำใหม่ที่นักการตลาดทั่วโลกคุยกันอยู่วันนี้ว่าเฮ้ยมีความสำคัญมากแล้วต้องบริหารจัดการให้ดี ถ้าเวลาจะคุยเรื่อง prosumer นี่คุยกันได้วันหนึ่งนะครับแต่ว่าต้องเอาคำนี้มาให้ท่านดูก่อน อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นไปบนออนไลน์ ไปดูว่าเขาคุยอะไรกันเรื่อง prosumer มันมีกลุ่มที่คุยกันเรื่อง prosumer เลยว่าบริหารจัดการ prosumer นี่ทำยังไง ทำยังไงให้เขารู้ว่าของที่เขาผลิตเองไม่ดีเท่ากับของที่เราผลิตหรอก ถ้ามีเวลาก็มาใช้บริการเราเถอะอย่าไปทำเองเลยนะครับ ในเมื่อสมัยนี้คนชอบเป็นอินฟลูเอนเซอร์มากขึ้นทำยังไงให้เขาพูดถึงเราในด้านดี ทำอย่างไรให้ถ้าเขาจะพูดไม่ดีเขาจะแจ้งมาที่เราไม่ไปแจ้งคนออนไลน์ เรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นในกระบวนการวางกลยุทธ์ในสมัยนี้ ดังนั้นเนี่ย prosumer จึงกลายเป็นคำสำคัญที่นักการตลาดให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็อยากให้ท่านได้พูดคุยกันในปีนี้ว่า เอ๊ะ ลูกค้าเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงไปจริง ๆ แล้วก็มีเรื่องใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ consumer แบบเดิมอีกต่อไป แต่มีประเด็นเรื่อง prosumer เกิดขึ้นด้วยนะครับ ปิดท้ายรายการของเราในวันนี้ก็คือกลุ่มที่เรียกว่า GREENsumer อันนี้เนี่ยมาสักพักใหญ่ แล้วก็ในปีหน้าก็คงเป็นเรื่องใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมอีกระดับหนึ่ง ท่านก็จะเห็นว่าคือเราได้รู้แล้วล่ะว่าโควิด สิบเก้า ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้เรารู้ว่าธรรมชาติของโลกนั้นเนี่ยอันตราย แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยโลกใบนี้ก็มีสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็บิดเบี้ยวไปนะครับเปลี่ยนแปลงไป ดังนั้นเนี่ย เราต้องไม่เร่งให้เกิดการเปลี่ยนแปลงบนโลกนี้ อย่างหนึ่งก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมก็ถูกหลังจากที่ถูกเบาบางไปเมื่อปีที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยก็มีคนหยิบประเด็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมคือเห็นไหมเรื่องของโควิด สิบเก้า เนี่ยวันไหนไม่มีโควิด สิบเก้า สุดท้ายสิ่งที่ตามมาคือ พี เอ็ม สองจุดห้า ก็ทำลายร่างกายของเราอยู่ดีอ่ะเพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องของสิ่งแวดล้อม ถ้าเรายังมีต้นไม้เยอะแยะมากมายเต็มพื้นที่ไปหมดเนี่ยมันก็จะช่วยกรองอากาศไปมหาศาล หรือการที่เราไม่เผาทำลายสิ่งต่างๆหรือบางทีไม่เผา ซังข้าวโพดฟางข้าวในที่ต่างๆไม่ใช้ เรื่องของพลังงานมากมายก่ายกองเนี่ยมันก็จะไม่มีเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า คนก็กลับมาพูดว่านอกจากโควิดแล้วอย่าลืมเรื่องของของสิ่งแวดล้อมนะครับก็ทุกคนก็เห็นตรงกันสุดท้ายก็คุยไปคุยมาหน้ากากที่เราใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้ากากอนามัยเนี่ยพอทิ้งไปทุกวันทุกวันทุกวันมันเริ่มกลายเป็นขยะ เราก็ได้เห็นว่าในมหาสมุทรต่างๆมีคนไปถ่ายรูปมาว่ามีหน้ากากอนามัยที่คนใช้แล้วเนี่ยลงไปในมหาสมุทรเยอะมากเลยตอนนี้กลายเป็นขยะที่น่ากลัวมากที่อยู่ทั่วโลกแล้ววันหนึ่งมันหลายล้านชิ้นมากเนี่ยท้ายที่สุดคนก็เดือดร้อนใจแล้วก็กลับมาคุยในเรื่องของของ environment คือสิ่งแวดล้อมอีกครั้ง ประเด็นเรื่องของ Greensumer ก็จะเด้งกลับมาในปีหน้าก็คือปีนี้ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ อาจจะกลายเป็น Greener Sumer ด้วยซ้ำคือไม่ใช่เขียวธรรมดาแต่เขียวเขียว วันนี้เราได้เห็นว่าบริษัท ขนาดใหญ่เริ่มทำแล้วนะครับ หลังจากที่บริษัทแชมพู สบู่เหลว ครีมนวดผมกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็กลัวมากเลยว่าเดี๋ยวคนจะไปเติม เอาขวดเดิมไปเติมเอาขวดเดิมไปเติมเขาก็ขายได้น้อยลงเขาก็พลิกวิธีคิดใหม่ว่าแทนที่จะกลัวคนไปเติมก็เปิดให้มันเป็นสถานีเติมไปเลยนะครับวันนี้บริษัทญี่ปุ่นเองบริษัทอเมริกาเองบริษัทของไทยเองก็เริ่มคิดเรื่องประเด็นนี้ว่าเอ๊ะหรือว่าเรามีตู้เติมสำหรับคนที่มีขวดอยู่แล้วแล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์โดยไม่ต้องซื้อแพคเกจจิ้งใหม่ก็จะช่วยลดการใช้แพคเกจจิ้งและพลาสติกลงก็จะทำให้เกิดความสอดคล้องกับแนวคิดของ Greensumer มากขึ้นเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย แนวคิด Greensumer ก็จะเกิดขึ้นทีนี้ก็อยู่ที่ร้านท่านแล้วล่ะว่าร้านท่านจะทำอย่างไรกับ Greensumer นี้ แพคเกจจิ้งที่ท่านใช้ สามารถที่จะลดการใช้ เรื่องของการทำลายสิ่งแวดล้อมลงไปได้มากน้อยแค่ไหน นะครับรีไซเคิลได้ไหมมันสลายได้ในสิ่งแวดล้อมในทางธรรมชาติหรือไม่ใช้เวลานานในการสลายไปหรือไม่ท่าน สามารถใช้ แพคเกจจิ้งสมมุตินะครับที่ตอนที่ผลิตมาไม่ได้ทำมาจากเยื่อที่มาจากต้นไม้ทางธรรมชาติไหมมีเยื่อประเภทอื่นๆไหมตอนนี้คนก็คิดเยอะแล้วก็ต้องมานั่งดูว่าอันไหนที่ใช้ซ้ำได้ขนาดเรื่องของหน้ากากอนามัยเนี่ยยังมีคนพูดถึงเรื่องของการทำยังไงให้หน้ากากอนามัยทำลายสิ่งแวดล้อมให้น้อยที่สุดครับก็ได้ยินแนวคิดจาก บุคลากรทางการแพทย์หลายท่านก็บอกว่าก็ใช้หน้ากากอนามัยเนี่ย ครับกับหน้ากากผ้ามาผสมกันหน้ากากผ้าเนี่ยซักได้แต่ว่าคุณสมบัติไม่ดีเท่าหน้ากากอนามัยเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงควรเป็นหน้ากากผ้าที่มีรูตรงกลางสามารถสอดหน้ากากอนามัยเข้าไปได้ นะครับใช้แล้วเนี่ยใช้ความสามารถในการกรองของหน้ากากอนามัยมาช่วยหน้ากากผ้าแต่ให้หน้ากากผ้าเนี่ยเป็นตัวที่เราเอาไปซักหน้ากากอนามัยเหล่านั้นก็จะถูกใช้ซ้ำได้ครับแล้วก็มีอายุการใช้งานนานมากขึ้นแล้วก็ลดขยะที่จะออกไปในสิ่งแวดล้อมเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นแนวคิดอะไรใหม่ๆลูกค้าก็จะพยายามคิดว่าทำยังไงที่จะดูแลสิ่งแวดล้อมและดูแลโลกมากขึ้นไม่ใช่แค่ดูแลโรคที่เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียวเท่านั้นวันนี้ก็เลยนำมาคุยกับท่านนะครับคำศัพท์ใหม่สี่คำที่เกี่ยวข้องกับลูกค้าในยุคหลังโควิด สิบเก้า นี้นะครับเราได้เจอลูกค้าที่มีความหลากหลายมากแน่นอน ลูกค้าที่มีความ เดือดร้อนใจคิดเยอะมากขึ้นที่เราเรียกว่า MINDsumer ครับเราจะได้เจอลูกค้าที่พยายามหาของที่คุ้มค่าเป็นดีลพิเศษตลอดเวลามากขึ้นที่เรียกว่า DEALsumer เราจะเจอลูกค้าที่ ผลิตเองมากขึ้นเป็นคู่แข่งเราได้ไงก็ไม่รู้นะครับแล้วเราต้องบริหารจัดการเขาให้ได้ที่เรียกว่า PROsumer มากขึ้นแล้วก็ท้ายที่สุดก็คือเราจะเจอกับ GREENsumer มากขึ้นนะครับคนที่อยากได้อะไรที่ดูแลไม่ใช่แค่เรื่องของโรคแต่ดูแลโลกไปด้วยในเวลาเดียวกันครับสี่เรื่องใหญ่ที่เชื่อว่าต้องเดือดร้อนใจนักการตลาดหน่อยแต่ถ้ารู้ทิศทางก็สามารถไปต่อได้ในปีที่จะถึงนี้นะครับนำมาฝากกันแน่นอนเปิดปีต้องคุยหัวใจของนักการตลาดก่อนนั่นก็คือลูกค้าและผู้บริโภคถ้าท่านจับหัวใจอยู่ท่านก็ทำงานต่อได้ นี่คือเรื่องราวที่อยากจะมาคุยกันในวันนี้แล้วก็มีเรื่องที่อยากจะขอประชาสัมพันธ์ในช่วงท้ายของรายการวันนี้นิดนึงนะครับตอนนี้เรากำลังจะเปิดรับสมัครนิสิตปริญญาโทด้านการตลาดนะครับหลักสูตร เอ็ม บี เอ็ม ครับ Master in Branding and Marketing นะครับมีทั้งหลักหลักสูตรไทยแล้วก็หลักสูตรภาษาอังกฤษหลักสูตรไทยเปิดสามแขนงวิชาแขนงวิชาที่หนึ่งคือค้าปลีกแขนงวิชาที่สองคือเอ่อ Service การบริการนะครับแล้วก็แขนงวิชาที่สามคือ Marketing Management เรียนการจัดการการตลาดส่วนภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยร่วมมือกับมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ที่สหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ได้เปิด แขนงวิชา Brand Management คือการจัดการแบรนด์ขึ้น สองแขนงวิชานี้เราเปิดรับสมัครกันวันที่หนึ่งเดือนกุมภาพันธ์นะครับไล่เรื่อยไปสองเดือนจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมถ้าสมมุติว่าท่านสนใจท่านเข้าไปที่เว็บไซต์ เอ็ม บี เอ็ม ดอท ซี บี เอส ดอท chula ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ เอ็ม บี เอ็ม ดอท ซี บี เอส ดอท chula ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับหรือจะโทรศัพท์ไปก็ได้ตอนนี้จุฬา work from home แต่ว่ามีเบอร์โทรศัพท์มือถือของเจ้าหน้าที่อยู่ในเว็บไซต์ท่านก็โทรศัพท์ไปที่เจ้าหน้าที่ เรียนท่านแต่เนิ่นๆจะได้เตรียมตัวถูกว่าต้องมีคะแนนอะไรยังไงบ้างนะครับต้องเตรียมการเอกสารอะไรบ้างจะได้สมัครทันท่วงทีแล้วเชื่อว่าเราจะได้เจอกันมีคนถามว่าปีนี้ปริญญาโทเปิดไหมปีนี้ปริญญาโทเปิดแน่นอนเพราะเป็นช่วงที่ท่านต้องเรียนนะครับ เพราะมีการเปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ ดังนั้นเนี่ยคนที่อยากจะทำธุรกิจต่ออยากรู้เรื่องราวของโลกที่เปลี่ยนแปลงไป คงจะต้องกลับมาเรียน แล้วก็มา refresh ความรู้กัน แล้วผมเชื่อว่าความรู้ที่ภาควิชาการตลาดที่บัญชีจุฬาจะให้ท่านนั้นเนี่ยดีเพียงพอที่ท่านจะออกไปทำธุรกิจในยุคหลังโควิด สิบเก้า นี้นะครับ อย่างที่เราคุยกันในวันนี้ก็คือ คอน sumer รูปแบบใหม่ๆ ที่จะเกิดขึ้นในยุคที่กำลังจะถึงนี้เตรียมการไว้ให้ดีครับ สัปดาห์หน้ายังมีเรื่องราวอื่นๆที่อยากจะคุยกับท่านอีกนะครับ วันนี้ innovative wisdom ครับสรรสาระความรู้ด้านธุรกิจในชั่วโมงนักบริหาร ผมเอกก์ ภทรธนกุล ลาคุณผู้ฟังและคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ